สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงพร บทไธสงนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 วันนี้จะมาสรุปบทจิตสังคมนะคะ การดูแลเด็กที่เน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลางนะคะ การที่เราจะต้องดูแลเด็กให้ได้มากที่สุด แล้วก็เราจะเน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลาง เป็นรูปแบบของการดูแลที่เน้นตัวเด็กนะคะ แล้วก็ครอบครัวเป็นส่วนกลางทางด้านสาธารณสุข แล้วก็จะต้องมองว่าเด็กนะคะเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นนะคะ บทบาทของพยาบาลจึงมีหน้าที่สำคัญในการกระตุ้นครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแลเด็ก ช่วยจัดสิ่งแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับบ้านมากที่สุด ในรูปแบบการดูแลแบบนี้นะคะ เด็กก็จะได้รับประโยชน์มาก การที่เด็กมีบิดามารดาอยู่ด้วยในโรงพยาบาล ก็จะได้รับทั้งความอบอุ่น การดูแลที่ครบถ้วนนะคะ เกือบจะทุกด้านและครอบครัวก็มีปฏิสัมพันธ์กับบุคลากรทางการพยาบาลเป็นอย่างดี โดยให้ครอบครัวเป็นศูนย์กลางจึงจะเป็นการพยาบาลโดยให้ครอบครัวได้แสดงบทบาทการดูแลเด็กหรือว่าปกป้องเด็กอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยค่ะเกิดความรู้สึกเกิดความอบอุ่นเกิดความคุ้นเคย และปลอดภัยที่ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ต่อมานะคะ การรักษาพยาบาลก็ควรตระหนักว่าครอบครัวเป็นสมาชิกและครอบครัวเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเด็กป่วย และคงที่เมื่อเปรียบเทียบกับการบริหารสุขภาพ ให้การดูแลจึงเน้นครอบครัวร่วมมือของครอบครัว ผู้ให้บริการตระหนักว่าครอบครัวมีลักษณะการเฉพาะของตนเองส่งเสริมการสนับสนุนระหว่างครอบครัว Family to Family Support ค่ะ และระบบการบริการนะคะ ก็จะเน้นการบริการตอบสนองต่อความต้องการของครอบครัวนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงและเข้าถึงได้องค์ประกอบของการดูแลเด็กนะคะ โดยเน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลาง ดูแลเด็กป่วย โดยเน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลาง คือมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ เน้นถึงความสำคัญว่าครอบครัวเป็นหน่วยรับผิดชอบ หลักเอื้ออำนวยให้เกิดบรรยากาศของการทำงานอย่างเสมอภาคระหว่างครอบครัวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบุคลากรในวิชาชีพนะคะ ก็จะให้แต่ละบุคคลมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนแนวคิดความรู้และการปฏิบัติค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกของทีมที่ให้การดูแลเด็กและพึงตระหนักว่าทุกคนมีขอบเขตความรับผิดชอบในการดูแลเด็กค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างครอบครัวและบุคลากรในวิชาชีพนะคะ เป็น รูปแบบของการประคับประคองเห็นใจกันอย่าง ตลอดเวลานะคะ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสาร ก็คำนึงถึงความแตกต่างใน ข้อมูลที่เลือกวิธีการหรือเทคนิคการแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติให้ตระหนักและเคารพความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ โดย จะมีศักยภาพในความแตกต่างทางวัฒนธรรม ศักยภาพความเป็นบุคคล และระหว่างครอบครัวและทุกครอบครัวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการตระหนักและยอมรับความแตกต่างของวิธีการเผชิญความเครียดแต่ในครอบครัวค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปฏิกิริยาของเด็กเมื่อเกิดการเจ็บป่วยนะคะ โดยการเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลเมื่อเด็กเกิดการเจ็บป่วยนะคะ ก็ย่อมมีผลกระทบต่อทั้งเด็กและทั้งด้านร่างกายจิตใจ แล้วก็พัฒนาการด้านต่างๆ การเรียนรู้รวมทั้งกิจวัตรประจำวันของเด็ก ตลอดจนความรู้สึกและทัศนคติของบิดามารดาที่มีต่อการเลี้ยงดูเด็กนะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาเมื่อเด็กเจ็บป่วยแบ่งได้2ด้านนะคะก็คือการแสดงทางด้านร่างกาย เด็กที่มีการเจ็บป่วยมักจะประสบ ความเจ็บปวดทั้งจากโรคหรือการรักษาเด็กจะมีความหวาดหวั่นและความวิตกกังวลอีกทั้งความวิตกกังวลของบิดามารดาเนี่ยค่ะก็จะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกไปยังเด็กได้ ปฏิกิริยาที่จะแสดงออกทางสรีระทางด้านร่างกาย ได้แก่โรคหัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิต หายใจเร็วเหงื่อออกมากนะคะกระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานผิดปกติค่ะหรือเบื่ออาหาร หรือว่าอึดอัดอ่อนเพลียนอนไม่หลับจนบางครั้งอาการเหล่านี้ทำให้ผู้ดูแลคิดว่าเด็กมีอาการเจ็บป่วยแย่ลงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการแสดงออกทางด้านอารมณ์นะคะ เด็กป่วยที่มีความทุกข์ทรมานจากโรคความเจ็บปวดความไม่สุขสบาย ปัจจัยอื่นๆ เช่นการถูกจำกัดการเคลื่อนไหว หรือต้องเข้าทำการรักษาบ่อยๆ เด็กจะมีปฏิกิริยาด้านอารมณ์ที่พบบ่อยดังนี้นะคะ ก็คือกลัว เช่นกลัวสถานที่ กลัวการผ่าตัด กลัวเจ็บ กลัวตายค่ะ กลัวที่จะสูญเสียความสามารถในการควบคุม หากเมื่อเกิดภาวะเจ็บป่วยอย่างเฉียบพลันหรือเรื้อรังนะคะ ข้อ2นะคะก็จะเป็นวิตกกังวลนะคะ ก็จะมีความวิตกกังวลต่อการพลัดพรากจากสถานที่ที่คุ้นเคย หรือคนที่ ใกล้ชิดขาดความรู้สึกทอดทิ้งหรือขาดความมั่นคงปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีปฏิกิริยาก้าวร้าว เด็กก็จะร้องเอะอะขว้างสิ่งของต่อต้านการดูแลและไม่ยอมให้ความร่วมมือในปฏิกิริยาที่จะแสดงออกนะคะ ของอารมณ์ก้าวร้าวนี้นะคะ จากการที่เด็กระบายความโกรธจากการทุกข์ทรมานของความเจ็บป่วย ต่อมาก็จะเป็นปฏิกิริยาที่ถดถอยนะคะ เด็กจะแสดงปฏิกิริยาถดถอยไปสู่วัยเด็ก เท่าที่เด็กผ่านพฤติกรรมนั้นมาแล้ว เนื่องจากเป็นกลไกการปรับตัวต่อการเผชิญความเครียดค่ะ ก็จะมีความกลัวความวิตกกังวล พฤติกรรมที่ถดถอยของเด็กที่แสดงออกได้แก่การกลับไปดูดนมขวดแทนการดื่มจากแก้วค่ะ แล้วก็ปัสสาวะราดกางเกง พูดจาไม่ชัดหรือร้องอ้อนตลอดเวลาพยาบาลควรอธิบายให้ครอบครัวอาจเด็กเข้าใจหากพบพฤติกรรมดังนี้นะคะ อาจจะกล่าวว่าเป็นพฤติกรรมที่ออกทางด้านร่างกาย และอารมณ์มีสาเหตุมาจาก เด็กที่เข้ารับการรักษาถึงในโรงพยาบาล แล้วมีผลให้เด็กแยกจากบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยหรือจากบิดามารดา ผู้เลี้ยงดูเด็กที่รักเด็ก การที่เด็กไม่สามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆในโรงพยาบาลตลอดจนความกลัวหรือการทำหัตถการต่างๆในโรงพยาบาลนะคะ รวมไปถึง กลัวการผ่าตัด กลัวการถูก ตัดชิ้นเนื้อ ตัดชิ้นส่วนของร่างกาย หรือกลัวความเจ็บปวด ในเด็กที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ผลกระทบต่อเด็กก็เมื่อต้องอยู่โรงพยาบาลจะเกิดความเครียดมากน้อยขึ้นกับการรับรู้เด็กที่มีความเจ็บป่วย หรือเกิดการแยกจากเด็กจะต้องการให้บิดามารดาเอาใจใส่มากขึ้น บางครั้งเพราะว่าเด็กนอนฝันร้ายไม่ยอมเข้านอนซนมากขึ้นติดหมอนหรือผ้าห่ม อิจฉาน้อง หรือว่าปัสสาวะราดที่นอนเป็นต้นค่ะ บางคนนะคะ เด็กที่อาจจะเลี้ยงยากหรือว่าเด็กที่เจ็บป่วยบ่อย ผลกระทบ ที่มีความรุนแรงและยาวนานต่างกันขึ้นกับระยะเวลาของความถี่ของการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผลกระทบ ต่อครอบครัวพบว่าปัจจัยที่มีผลปฏิกิริยานี้ค่ะ ขึ้นกับความรุนแรงของโรคที่เด็กประสบการณ์ของการเจ็บป่วยเดิม หรือการทำหัตถการที่ได้รับระบบต่อการช่วยเหลือครอบครัว หรือความสามารถในการดูแลค่ะ